สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ หรือในสมณศักดิ์สุดท้ายคือ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หรือในสมณศักดิ์สุดท้ายคือ พระเทพวิทยาคม เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ในฐานะพระผู้ให้และปราชญ์แห่งที่ราบสูง ปฐมวัยและการบรรพชา ชื่อเดิม คูณฉัตรพลกลัง วันเกิด วันพฤหัสบดีที่ 4 ตุลาคม พศ 2416 ตรงกับวันแรม 10 ค่ำ เดือน 10 ปีกุล ภูมิลำเนา บ้านไร่ หมู่ที่ 6 ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ครอบครัวเป็นบุตรชายคนโตของนายบุญและนางทองขาว ฉัตรพลกลัง บิดามารดาประกอบอาชีพชาวนา ท่านมีน้องสาวร่วมบิดามารดา2 คน วัยเยาว์ บิดามารดาเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเด็ก ท่านและน้องสาวจึงอยู่ในความอุปการะของน้าสาว เมื่ออายุ 6-7 ขวบ ได้เรียนหนังสือภาษาไทยและภาษาขอมกับพระอาจารย์เชื่อมวิโรธอ พระอาจารย์ฉายและพระอาจารย์หลีที่วัดบ้านไร่ นอกจากนี้ยังได้รับการอบรมสั่งสอนคาถาอาคม เพื่อป้องกันอันตรายจากพระอาจารย์ทั้งสามด้วย เส้นทางธรรม อุปสมบท เมื่ออายุครบ 21 ปี ได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมา วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2487 พระอุปัชฌายะ พระครูวิจารณ์ดีกิจ อดีตเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทด ฉายา ปริสุทโธ แปลว่า ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยธรรมะ การศึกษาและปฏิบัติธรรม หลังอุปสมบท ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่แดง วัดบ้านหนองโพ อำเภอด่านขุนทด ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคม ต่อมาได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่คง พุทธัสโร เจ้าอาวาสวัดถนนหักใหญ่ ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ด้านวิปัสสนาธุระและคาถาอาคม หลวงปู่คงได้สอนให้หลวงพ่อคูณ ปฏิบัติพระกรรมฐานและธุดงควัตรโดยเน้นเรื่องการละชั่วทำดี และให้ละทิ้งกิเลสทั้งปวง หลวงพ่อคูณได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อฝึกปฏิบัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด รวมถึงธุดงค์ไปประเทศลาวและกัมพูชาเป็นเวลานาน การพัฒนาวัดและสังคม หลังจากกลับมาจากการธุดงค์ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไร่ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยเรียนหนังสือสมัยเด็ก หลวงพ่อคูณเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงจากชาวบ้านและประชาชนทั่วประเทศ เนื่องจากวัตรปฏิบัติที่เรียบง่าย พูดจาตรงไปตรงมา และความเมตตาในการช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ ท่านได้นำเงินที่มีผู้ศรัทธาร่วมทำบุญ มาบริจาคเพื่อสร้างและพัฒนาสาธารณประโยชน์มากมาย อาทิ โรงเรียน โรงพยาบาล ถนน และแหล่งน้ำ โดยมีการประเมินว่า ท่านได้บริจาคเงินเพื่อการกุศลไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาทตลอดชีวิตของท่าน ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เงินที่ได้รับบริจาคเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยกล่าวว่า เงินจะมาเป็นนายกกูไม่ได้หรอกนะ ต้องเป็นทาสกู ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชากู สมณศักดิ์ที่สำคัญ 12 สิงหาคม พศ 2532 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระญาณวิทยาคม 10 มิถุนายน พศ 2539 เป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระราชวิทยาคม 12 สิงหาคม พศ 2547 เป็นพระเทพวิทยาคม สมณศักดิ์สุดท้าย คำสอนและวัตถุมงคล คำสอนหลักท่านเน้นเรื่องให้ทาน รักษาศีลห้า ความไม่ประมาท และการทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ดังคำสอนที่โด่งดังเช่น ยิ่งให้ยิ่งได้ กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตาย โดยเฉพาะในผู้ที่มาให้ท่านเจิมรถ ท่านจะสอนว่าการขับรถอย่างระมัดระวังสำคัญกว่าการเจิม และการทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรม จงทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด อย่าได้ทุจริตต่อหน้าที่เลย วัตถุมงคล วัตถุมงคลของท่านมีชื่อเสียงมากในด้านพุทธคุณ โดยเฉพาะเหรียญและตะกรุดที่ท่านปลุกเสกด้วยคาถา และท่านจะเตือนย้ำเสมอว่า วัตถุมงคลเป็นเพียงเปลือกไม้ แก่นแท้คือการให้ทานและรักษาศีล มรณภาพ วันมรณภาพวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2558 ณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สิริอายุ 92 ปี 71 พรรษา ปณิธานตามพินัยกรรมที่ท่านทำไว้ ท่านได้บริจาคร่างกายให้แก่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อใช้ในการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ ซึ่งนับเป็นการทำทาน และเป็นครูใหญ่หลังมรณกรรมที่ยิ่งใหญ่
วัตรปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ ท่านั่งยองๆ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำของหลวงพ่อคูณคือท่านั่งยองๆ หรือท่านั่งกระยง ซึ่งเป็นท่าที่ท่านใช้ต้อนรับและให้พรแก่ญาติโยมอยู่เป็นประจำ โดยมีเหตุผลที่มาทั้งในเชิงปฏิบัติและเชิงธรรมะ ความสะดวกสบายและไม่ประมาท ท่านเคยกล่าวว่า ท่านั่งยองๆ เป็นท่านั่งที่สบาย เป็นกันเอง และพร้อมที่จะลุกยืนหรือลุกวิ่งได้ตลอดเวลา แสดงถึงการมีสติและความไม่ประมาทในชีวิต ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติธุดงค์ ในช่วงที่ท่านออกธุดงค์ท่านั่งยองๆเป็นท่าที่สะดวกเมื่อต้องพักในที่ที่ไม่ราบเรียบหรือเปียกแฉะ ท่านั่งนี้ช่วยให้หลีกเลี่ยงความชื้นจากพื้นดินได้ ธรรมเนียมสงฆ์ ทราบกันว่าในธรรมเนียมสงฆ์บางแห่ง การนั่งกระยงหรือนั่งยองๆก็ถือเป็นท่าสุภาพ และเป็นท่าที่ใช้ในพิธีการบางอย่างด้วย 2. การใช้เงินอย่างทารุณ ปณิธานการบริจาคอันยิ่งใหญ่ หลวงพ่อคูณเป็นที่รู้จักในฉายาพระนักพัฒนา และเป็นผู้บริจาคทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์มากที่สุดรูปหนึ่งของประเทศไทย โดยมีการประเมินว่ายอดบริจาครวมกันแล้วมากกว่า 6,000 ล้านบาท ท่านมีหลักการในการใช้เงินอย่างชัดเจนว่า เงินต้องเป็นทาส ท่านกล่าวว่า กูใช้เงินนี่กูใช้อย่างทารุณนะ ใช้อย่างอื่นมีเมตตา แต่ใช้เงินไม่มีเมตตาเลย เงินจะมาเป็นนายกูไม่ได้หรอก ต้องเป็นทาสกู ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชากู หมายความว่าท่านจะไม่ยึดติดในทรัพย์สิน แต่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคม โครงการสำคัญ เงินบริจาคถูกนำไปใช้สร้างสาธารณูปโภค และสถานพยาบาลมากมาย เช่น โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สนับสนุนโครงการต่างๆ โรงพยาบาลและสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล สร้างถนน แหล่งน้ำ และบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม 3. พินัยกรรมและการเป็นครูใหญ่หลังมรณกรรม ความเป็นพระผู้ให้ของหลวงพ่อคูณยังคงปรากฏชัดเจนแม้แต่หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว ผ่านพินัยกรรมที่ท่านได้เขียนไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 บริจาคสรีระสังขาร ท่านแสดงเจตนาจำนงขอบริจาคร่างกายให้แก่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ได้ใช้ศึกษา ซึ่งท่านเรียกร่างของท่านเองว่า ครูใหญ่ ถือเป็นการบำเพ็ญทานครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พิธีศพอย่างสมถะ พินัยกรรมระบุชัดเจนว่า ห้ามขอพระราชทานเพลิงศพ โกศและพระราชพิธีอื่น ๆ เป็นกรณีพิเศษ ให้จัดพิธีเช่นเดียวกับการจัดพิธีศพของอาจารย์ใหญ่นักศึกษาแพทย์ประจำปี ร่วมกับอาจารย์ใหญ่ท่านอื่น ๆ ลอยอังคารแม่น้ำโขง หลังจากพิธีฌาปนกิจณฌาปนสถานวัดหนองแวง พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น หรือวัดอื่นตามความเหมาะสม พินัยกรรมระบุให้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำอัฐิ เถ้าถ่าน และเศษอังคารทั้งหมดไปลอยที่แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ผลสะท้อนจากพินัยกรรม การเสียสละครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อคูณได้สร้างแรงบันดาลใจอย่างมหาศาลทำให้ยอดบริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และทั่วประเทศเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวในช่วงเวลานั้น
อุปนิสัยและบุคลิกเฉพาะตัว หลวงพ่อคูณมีบุคลิกที่โดดเด่นและเป็นที่รักของประชาชน เพราะความจริงใจและไม่มีจริต ท่านเรียกตนเองว่า กู และเรียกญาติโยมว่า มึง ซึ่งเป็นสรรพนามที่ใช้กันทั่วไปในคนชนบท แต่เมื่อใช้โดยท่านกลับสื่อถึงความเมตตาและเป็นกันเอง วาจาที่ตรงไปตรงมา คำพูดของท่านมักสั้น ห้วน ตรงประเด็น และแฝงด้วยธรรมะที่เข้าใจง่าย เช่น เมื่อมีคนมาขอให้เจิมรถเพื่อความปลอดภัย ท่านจะบอกว่า กูเจิมให้มึง แต่ถ้ามึงประมาทมันก็ตายห่าอยู่ดี เป็นการเตือนสติให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เมื่อมีคนถามถึงเลขเด็ด ท่านมักจะตอบว่า มึงจะเอาอะไรกับกู กูไม่มีอะไรให้มึงหรอก เป็นการสอนให้ละจากความโลภ ความสมถะ ท่านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ติดยึดในวัตถุ แม้จะได้รับเงินบริจาคมากมายมหาศาล ท่านก็ยังคงจำวัดในกุฏิทรงไทยหลังเล็กๆ ที่เก่าแก่ และรับประทานอาหารที่เรียบง่าย โดยเน้นว่า กูอยู่แบบนี้แหละ กูสบาย การเคารพในกฎระเบียบ แม้จะเป็นพระที่มีชื่อเสียงมาก ท่านก็ยังคงปฏิบัติตามพระวินัย และธรรมเนียมสงฆ์อย่างเคร่งครัด รวมถึงการวางตัวในการเป็นพระผู้ใหญ่ โดยไม่ถือตัวกับญาติโยม และพระภิกษุสามเณรรูปอื่นๆ ปัจฉิมวัยและการดูแลสุขภาพ ในช่วงบั้นปลายชีวิต สุขภาพของหลวงพ่อคูณทรุดโทรมลงตามวัย ท่านต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลบ่อยครั้ง แต่ท่านยังคงแสดงความเมตตาและอารมณ์คุณอยู่เสมอ โรคประจำตัว ท่านอาพาธด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับอายุเป็นหลัก เช่น วัณโรคปอด ภาวะปอดติดเชื้อ และอาการหัวใจล้มเหลว การดูแลอย่างใกล้ชิด คณะศิษยานุศิษย์และคณะแพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้จัดตั้งทีมแพทย์เพื่อดูแลอาการอาพาธของท่านอย่างใกล้ชิด การละสังขารอย่างสงบ ในปีพ.ศ. 2555 ท่านมีอาการทรุดหนัก และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และได้ละสังขารไปอย่างสงบ ซึ่งเป็นไปตามปณิธานของท่าน ที่ต้องการให้ร่างกายเป็นประโยชน์แก่สาธารณะในท้ายที่สุด การเป็นผู้สร้างมหาทานบารมี โดยสรุป หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ถือเป็นพระภิกษุที่สร้างมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน การให้ของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบริจาคเงินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการให้สติ ผ่านคำสอนที่ดุดันและตรงไปตรงมา
ให้โอกาส ผ่านการสร้างโรงเรียนและสถานพยาบาล ให้ธรรมะ ผ่านวัตรปฏิบัติที่สมถะและเป็นแบบอย่าง ให้ร่างกาย ผ่านพินัยกรรมที่มอบสรีระให้เป็นครูใหญ่แก่นักศึกษาแพทย์ ท่านจึงเป็นที่เคารพรักในฐานะพระผู้ให้ที่แท้จริง ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งมรณภาพ